สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเนาะก็เอาเรื่องที่ เจอนะครับในชีวิตประจำวันของศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างผมนะครับเนาะมาเล่าให้ฟังกัน คนไข้มาปรึกษาเรื่องคางเบี้ยวนะครับแต่ว่าดูไปดูมามันไม่ใช่คางเบี้ยวมันขากรรไกรล่างทั้งอันเบี้ยวเลยนะครับเนาะ รักษายังไงนะครับก็มาเร็วไปเร็วนะครับ Q&A เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยตอบยาวมากนะครับเนาะเพราะเราจะได้มี สมาธินะครับในการฟังนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างเลยนะครับให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับผู้ติดตามก็ใกล้ๆ 30,000 คนละนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ไปดูสาเหตุก่อนนะครับว่าสาเหตุของขากรรไกรล่างเบี้ยวนะครับ เรามีศัพท์เทคนิคว่า mandibular laterognathia นะครับ lateral แปลว่าข้าง gnathia แปลว่าขากรรไกรล่างนะครับ แปลว่าขากรรไกรนะครับ mandibular ก็คือขากรรไกรล่างอันเนี้ยคำจำกัดความของ laterognathia คือขากรรไกรเนี่ยมันบิดไปทางซ้ายหรือทางขวา นะครับเนาะเขาเรียกว่า lateral cross bite คือตัวฟันเนี่ย มันสบกันไม่ปกติด้วยเพราะว่าเวลามันโยไปเนี่ยนะครับฟันมันก็เบี้ยวไปด้วยตามไปด้วยซึ่งผมเดี๋ยวมีรูปให้ดู สาเหตุที่เจอคืออะไรบ้างนะครับเนาะ ก็อันที่หนึ่งเลยคือเป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มซินโดรมเป็นกลุ่มอะไรที่เป็นมาแต่กำเนิดนะครับเนาะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งส่วนใหญ่เจอน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ ที่เจอในขากรรไกรเบี้ยวเนี่ยเกิดจาก acquired คือเป็นโรคที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดมาแล้วนะครับหลังเกิดนั่นเอง เกิดจากอะไรได้บ้าง trauma คืออุบัติเหตุได้รับอุบัติเหตุข้างใดข้างหนึ่งนะครับกระแทกทำให้หัวกระดูกบริเวณ condyle หรือตรงหัวกระดูกตรงนี้นะครับที่เราอยู่หน้าหูเนี่ย เวลาเราอ้าปากหุบปากมันขยับเนี่ยข้อต่อตรงเนี้ย เวลามันได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมันจะหยุดการทำงานนะครับหยุดการเจริญเติบโตทำให้เมื่ออายุผ่านไปสมมติเราบาดเจ็บฝั่งนี้นะครับเนาะ กระดูกฝั่งนี้มันไม่โตฝั่งนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับฝั่งนี้ไม่โตมันก็จะสั้นงั้นคางก็จะโยกมาทาง ฝั่งที่เคยได้รับอุบัติเหตุนะครับงั้นเมื่อโตเป็นสาวโตเป็นหนุ่มเนี่ยใช่ไหมครับขากรรไกรก็จะค่อยๆเบี้ยวมากขึ้นมากขึ้น หรือที่2นะครับ เกิดการติดเชื้อบริเวณเนี้ยนะครับอย่างรุนแรงข้างใดข้างหนึ่งมาก่อน นะครับในช่วงที่กระดูกยังเจริญเติบโตอยู่นะครับ ผลที่เกิดขึ้นคือเมื่อเวลาผ่านไปนะครับกระดูกหน้าสมมติข้างนี้ติดเชื้อใช่ไหมครับมันหยุดการเจริญเติบโตฝั่งนี้ก็โตเอาโตเอามันก็กว้างออก คางก็จะเบี้ยวไปในฝั่งที่เคยมีปัญหา หรือ ที่เจออันสุดท้ายคือ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุไม่มีประวัติการติดเชื้ออะไรมาเลยนะครับเพียงแต่ว่ากระดูก สองข้างที่มันเจริญเติบโตตามวันและเวลาเนี่ย มัน overgrowth ข้างหนึ่งคือข้างหนึ่งโตปกติแต่ข้างหนึ่งอ่ะมันโตเยอะกว่ามันเลยทำให้ขากรรไกร เบี้ยวนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะทั้งหมดเนี่ยคือสาเหตุที่เรา เจอได้บ่อยๆนะครับอย่างอื่นยิบย่อยก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเพราะว่าขี้เกียจจำนะครับเนาะ <coughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างคนไข้เรานะครับที่มาเจอกันเนาะก็ตอน หน้าเฉยๆก็ดูไม่ออกนะครับแต่พอยิ้มปั๊บเนี่ยเห็นเลยว่าคางมันเบี้ยวไปทางซ้ายของคนไข้นะครับเห็นไหม หน้าแนวดิ่งมาแล้วก็ปัดออกทางนี้เลยคางมาทางนี้ฟันก็ไปทางนี้ ฟันล่างนะครับเนาะเดี๋ยวมีรูปให้ดู <coughs> อันนี้ก็ จุดสีเหลืองคือจุดแนวกลางที่มันควรจะเป็นเห็นไหมครับจุดตรงข้างบนนี้เขาเรียกว่า nasion นะครับจุดตรงนี้เขาเรียก subnasale เนาะจะอยู่แนวกลางพอดีแต่พอคางเนี่ยนะครับปลายแหลมของคางเนี่ยหรือ pogonion เนี่ยควรจะอยู่ทับเส้นแดงนี่เหมือนกันแต่ว่ามันเบี้ยวออกทาง ซ้ายของคนไข้มันเบี้ยวไป เมื่อเราส่องเข้าไปใกล้ๆนะครับดูการสบฟัน ก็จะเห็นนะครับอันนี้คือฟันหน้า <coughs> คู่หน้านะครับเนาะนี่คือร่องแนวกลาง นี่คือฟันล่างคู่หน้านะครับเนาะร่องแนวกลางอยู่ตรงนี้จะเห็นว่ามันเบี้ยวไปทางนี้ นะครับเขาเรียกว่า lateral cross bite ก็คือการ ที่ขากรรไกรมันบิดไปข้างหนึ่งนะครับเกิดจาก ขากรรไกรสองข้างมันโตไม่เท่ากันนะครับ <coughs> คำถามคือแล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับเนาะก็ไปดูใน case study นะครับขั้นแรกคือเราอยู่ในยุคที่มันมี CT 3 มิติแล้วนะครับงั้นการทำเอ็กซเรย์3มิติก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับ <coughs> ก็หล่อแบบขึ้นมานะครับคำนวณไว้เลยว่าเราจะตัดเราจะเลื่อนขากรรไกรล่างเนี่ยไปทาง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกี่มิลนะครับกี่องศาเนี่ยมันคำนวณได้หมดตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะครับแต่แล้วก็ พาคนไข้ไปดมยาสลบผ่าตัดนะครับ <coughs> หลักที่เราทำเราเรียกว่า ตัดขากรรไกรล่างแบบ 2 ข้างเลยนะครับเรียกว่า lateral bilateral sagittal split osteotomy คำย่อคือ BSSO นะครับ <coughs> ย่ออย่างนี้ bilateral sagittal split osteotomy bilateral แปลว่า 2 ข้าง sagittal คือตัดในแนวดิ่งนะครับ split ก็คือแยกมันออก osteotomy ก็คือกระดูกแยกออกนะครับเนาะก็จะตัด แยกออกแล้วก็เลื่อน ซ้ายขวา นะครับขยับซ้ายมากกว่าขวาบิดมุมเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ ล็อกสกรูไว้นะครับเนาะทำให้สองข้างมันยึดติดกันได้ ส่วนในเส้นเหลืองๆนี้ก็เป็นเส้นประสาทนะครับซึ่งก็ หลังผ่าตัดใหม่ๆอาจจะมีชาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่พอในระยะยาวเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถกลับมาปกติได้นะครับน้องพลอยคนนี้ก็ได้ผ่าตัดวิธีนี้ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับหลังผ่าตัด ของน้องพลอยว่าเป็นไงบ้างเนาะ ก็เป็นธรรมดานะครับผ่าตัดกระดูกหน้าโดยเฉพาะขากรรไกรเนี่ยหน้ามันบวมอยู่แล้วงั้น7วันก็ คางเป็นอึ่งอ่างเลยนะครับเนาะช่วง7วันแรกนะครับ2อาทิตย์แรกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็ยังมัดฟันเบาๆไว้นะครับให้คนไข้ไม่ขยับมากนะครับกินอาหารเหลวเป็นหลักไปก่อน30วันก็ยุบบวมไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังไม่ 100% นะครับกระดูกหน้าเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 2-3 เดือนอันนี้ที่2เดือนนะครับถึงจะยุบบวมได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด7วัน30วันและ60วันนะครับก็คือประมาณ2เดือนก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลย นะครับเนาะ ก็ได้ข่าวว่า ไปถ่ายละครทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับชีวิตก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลยเนาะการหลังผ่าตัดคนไข้ก็มีชีวิตที่เป็นปกติสุขนะครับคางก็อยู่ในแนวกลางแล้วนะครับสวยงามนะครับดูไม่ออกเลยว่าทำศัลยกรรมกระดูกหน้ามานะครับเนาะสวยงามเนาะ สวยเป็นธรรมชาติเนาะ ยิ้มเบี้ยวก็ยิ้มไม่เบี้ยวแล้วสบฟันเป็นปกติเนาะ ก็แน่นอนนะครับผ่าตัดใหญ่หน่อยเนาะค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อย นะครับแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างดีนะครับโดยศัลยแพทย์ตกแต่ง ที่เชี่ยวชาญศัลยแพทย์กระดูกหน้าที่เชี่ยวชาญนะครับ เนาะก็สรุปคือ ถ้าคางเบี้ยวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะตัดแก้แค่ที่ปลายคางได้แต่ถ้าขากรรไกรล่างเบี้ยวด้วยเนี่ยมันก็ต้องทำใหญ่กว่านั้น ที่ทำใหญ่กว่านั้นที่เราทำก็คือ BSSO นะครับ Bilateral Sagittal Split Osteotomy ซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับต้องนอนโรงพยาบาลทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับและกว่าจะเข้าที่ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 เดือน นะครับหวังว่าพวกเราจะได้เห็นเคสตัวอย่างนี้แล้วนะครับเราพอจะจินตนาการได้ว่า คางเบี้ยวหรือขากรรไกรเบี้ยวเนี่ยมันไม่ได้แก้กันง่ายๆนะครับมันก็ต้องใช้ อะไรที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับก่อนแยกย้ายกันไปก็ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจของเราด้วยนะครับกินวันละ1ช้อนโต๊ะหรือประมาณ3กรัมต่อวันก็ช่วยบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับ 10-15 กรัมก็บำรุงกล้ามเนื้อข้อต่อและกระดูกได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ